สวัสดีครับสวัสดีครับพวกผมนะฮะเชื่อเเกมไหมครับครับกับ Minecraft One Piece Lucky Block Colosseum Mob Fight ครับวันนี้ครับตัวที่เราจะสู้คือตัวอะไรครับ
ก็อดเอเนล
เย่
กับอยู่กับอยู่ใครบ้างวะไอ้ไอ้
เย่เย่เย่
คุณชายฟิลอีกแล้ว
ไอ้ม่วงอะ
คนเดิมสีม่วง
ฟิลฟิลฟิลตัวดำนะครับแล้วก็ม่วงเกย์นะครับโอ้โห
โคตรเกย์นั่นไง
หล่อสุดเลย
<laughs> รีของกันรีของกันรีของกัน
ไอ้ skin โอ้ยใหญ่ใหญ่ อ่ะแม่งตีเลยเว้ยอ๋อรี
รีของรีของ
อ่าเดี๋ยวของหายนะครับ
ของแล้ว
โอเค
โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับกฎกติกาเหมือนเดิมนะทุก part นะครับแล้วก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเว้ยเดี๋ยวตีปุ่มออกอ่ะเดี๋ยวซวย
ปึ๊บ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  ไปครับ ปึ๊บ
อ่า
อ๋อ กฎกติกาเหมือนเดิมนะเว้ยแล้วก็
เดี๋ยว เออ
บอกไว้ก่อนนะ <laughs> ได้บอกกันก่อนเลยครับไคโดเว้ยไคโดเจอกับไคโดนะครับ
โอเค ปึ๊บอุ้ยโอ้โห
ฮะ
ไคโดนะครับน้องๆ
ไคโดบิ๊กมัม
ไคโดกับบิ๊กมัมนะครับคือต้องรอให้แบบเปิดเผยความสามารถก่อนเว้ย
อ่า ครับ
ถึงจะทำได้นะเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้แบบพวกไอ้ skill ต่างๆแล้วผลปีศาจอะไรเราไม่รู้เลย
อ่า
ก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ
ใช่
น้องๆแม่งบอกมาเว้ย <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เอออุดน้ำครับ
ใครเมื่อกี้ใครบึ้มต่อหน้าต่อตาเลย
โอเค ปึ๊บ
โอ้โหไม่น่าแช่งคนอื่น
ปึ๊บ
<laughs> ตาย
นะ
อ๋อโอเคครับขุดครับ
บึ้มเหมือนกันนะ
เราสายส้มเหมือนเดิม
มาไว้สามสี่ห้าหกเหมือนเดิมนะครับ
ปึ๊บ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 
กติกานะมึง เออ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 เจอละเจอแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยใครใครมัน
เอาเอา
โอ้โห
ไอ้นี่
โอ้ทีเอ็นที
โอ
ตะวัน
้
ไม่ขุดก่อน
เอาบินบิน
เสียดายแทนเลย
ไม่เบคอนจ๋า
เบียร์คอน <laughs> พูดเบคอนแล้ว
โอ้ยโอ้โ
เออ
อยากกินเลย
ห
หิวเลย ใคร
ไอพี่ท้ายผม
อิ
โดนไง
มีของมา
ทาจิอิ
โอ้
ฝากอ้าว
ทาจิ
ยไม่น่าเลยโอ้
ล่วงล่วง
ตายอีกแล้ว
เอาเป็นไรอะ
อ้าว
ตกโลก
ตกโลก
อะไรเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ยโอ้
เจอตัวอะไรไม่รู้ครับมันหายไป
ยโอ้ยโอ้ย
ปึ๊บ
อะ
นี่อ่ะ
เอ้าตกตกเหมือนกัน
ตกโลกได้ไง
อ้าว
โอ้โห
เออ
ไปแล้วเหลือฟิลรอดคนเดียวเหรอ
โอใจแอน
ทับคิวไปครับจะได้ไม่เสีย
รอด
ไหนอะ
เวลาเออเรียบร้อย
เจอมืดอยู่เนี่ย
มืดเหรอเห็นแต่พี่บี้ยักษ์ตีฟิลเห็นนะ
เซตโดริกิ ทับเซตโดริ
เปิดแล้วเว้ย โอ้ได้เห็นอันหนึ่งโอ้โหใหญ่เอ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ย
กิ สามสี่ห้าหกครับโอเค
นะตัวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแล้วโอ้
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าตัวโกดอะผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้
ปึ๊บปึ๊บ
ผีหลอกนะคือโดนผีหลอกนั่นนี่สองตัวเลย
ยผี เอ้ยชาโดชาโดเฉดเฉดอะไรไม่รู้
อ่าพีพีทฟูครับพีทฟูโอเคอ่ะ
ไม่ไม่อ้าวหายไปแล้ว
พีทฟูไง
เฮ้ย ไอเอ้เวลาบ๊อบออกมาคุณพีฟูแล้วผมขอบอกนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้คีเปอร์
ลองบ๊อบนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราอ่า
อ๋อเอ้ย obsidian เนี่ยได้แล้วเว้ย
อุดน้ำกัน ปึ๊บปึ๊บโอเค
อุ๊ย
จะหมดแล้วกล่องแย่
ผมได้ของดีมาว่ะเอาปะ
เอา
อันลักดี
อะไรนั่น
เอาอีกแล้วเออ
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใครโดนคุกน้ำขังเลยอะสวยแล้ว
<laughs> เราวันนี้เจอแต่ระเบิดครับโอเค
คุกน้ำขังเลย
อีกสามกล่องโอ
มันต้องยืนเหลี่ยมเหลี่ยมบล็อกอะถึงไม่โดนบางครั้ง
้
เออตายดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
เอื้อเอื้อ
เฮ้ยแล้วก็น้องๆบอกว่าให้ขุดไอ้ obsidian ในคุกน้ำใช่ป่ะแม่งแบบ
หึ มันช้า
เสีย
เอามันช้า
โคตรนานอ่ะโอ้โห
เอาขุดเร็วดิ ไม่ได้เอาใส่ไว้
ใครโอ้โหนี่ไงเดี๋ยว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 
เอ้าได้อีกแล้ว
โอ้โหนี่ไงโอ้โหอุ้มก็เออ
วันนี้
โอ้ยโดนลาวาราดหัวอร่อยอ่ะ
เหมือนดวงจะมาแต่มันก็แต่มันก็ไม่มานะ
เดี๋ยว
เออ
ถ้าโดดลงไปจะเป็นอะไรปะวะ
นี่ไง
โอ้โหฟิว
รีบเออ
เป็นไง <laughs> เอาโอ้ย
เออ
ลอย
เอาโดนหน้ามืดไปด้วยเอา
วันนี้แม่งเจอแต่ระเบิด
เอาล่วงโลกอีก
ไหนอะนายอยู่ ตรงไหนกันเนี่ย
skin bug เลยโอ้โห
โอ้ตกหลุมเฉยเลย
โอเคเลือกสายปึ๊บปึ๊บ
ไปแล้ว
คือโดนระเบิดกระเด้งมา
โอเค
เราจะรวยคนเดียวเว้ยโอ้โหได้ของอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเจอไอ้เกมม่วงอะเกมม่วงไม่มีขาเออไม่ใช่ไม่ใช่
มากล่องธรรมดาเนี่ยครับ เออ เกมเกมม่วง
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตะวันเลย
เอาตะวัน
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวอยู่ดีวิ่งไวไปแล้ว
โอเค
ชิบชิบ
ทางขวาไม่ค่อยมีใคร
ใช่อ่ะกำลังไป
ปึ๊บ
เดี๋ยวไปโดของเนี่ยเอ้ยเราเป็นคนดีพานี้
โอ้โหดอกไม้ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยทองทอง
ไม่โดไม่โด
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่า
พานี้ไม่โดครับเราเป็นคนดีบ้าง
ฮะ
มีคนมาดูช่องจีเนอเรลไทยยังจะมาซีเรียสอีก
วันหนึ่งครับ ซีเรียสว่าอะไร
โอ้เมื่อกี้ขออนุญาต
เราก็ไม่รู้
ห้ามโดของ
<coughs> ไอสักครู่นะครับ
ห้ามดูขอให้เราเล่นขำๆนะพี่อะ
เฮ้ย
ถ้า
ซีเรียสมาก
ฮะ
ถ้าโดของให้เอาออกไปเลย
เลย
อ๋อ
ไม่ต้องมาเล่น
โห
ไม่ไม่ <laughs> คือแบบเราทำให้คนอื่นเขาสนุกเว้ยแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่าเพิ่งซีเรียสกันนะครับก็ด่าด่าผมแทนดีกว่าเว้ย
อ๋อ ครับ <laughs> โคตรจริงจังอะ
อ๋อ
ใช่ด่าผมแทนนะอย่าไปด่าฟิลนะครับพูดเล่นด่าไม่ได้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ด่าด่าเลยด้วยนะ
ด่าฟิลได้เลยครับ พูดเล่น
โอ้โห
ไอ้กล่องกล่องใคร
พูดเล่นด่าผมแทนดีกว่าเว้ย เฮ้ย
อ่าทิ้งทิ้ง
เดี๋ยวผมจะได้ชุดแบบเทพแล้ว
อู้ไม่แล้ว
รอแป๊บ
ไม่เอาแล้วแบบเปิดไปนี่แบบระเบิด
part นี้ยังไม่ได้ที่โยนเหรียญ
กล่องอะไร
อะไรเงี้ย
เลยอะ
อ๋อมืด
อยากได้ที่โยนเหรียญอะโอ้โห
ได้แล้วได้แล้ว ได้ของอันแย่นะ
ผมก็ได้กันหมดแล้วผม
เอา
ผมยังไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหกล่องดีแม่งไม่ค่อยได้เลยเลย
ได้โปเตโต้นะครับโอ้โห
โอ้โหได้
นี่เปิดแบบโคตรรัวเลย
อ๋อที่หลังเราต้องขุดด้านข้างก่อนดีกว่าครับ
มาแล้วเหลือ
มัน <laughs> สวิตช์แม่งตกลงไปใส่อ่ะ
กล่องธรรมดาเว้ย กล่องธรรมดาอาจจะมีเว้ย
โอเค ขุดต่อปึ๊บ
ไหนแล้ว
ให้ลักกี้วิลเลเจอร์
ปึ๊บปึ๊บ
ฮะมีนี่ป่ะเอฟิล lucky potion อะเจอป่ะโอ้โหตกโลกเลย
เออเออ
โอเคเราซุ่มซุ่มสายซุ่มครับอ่า
โอ้ ลาก่อยโลกใบนี้
ทิ้งไปทิ้งไป โอเค วางเรียงกัน
ไม่อ่ะแล้วใครโอ้โหเลือดเลือด
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
เลือด
อู้
เฮ้ยทำยังไงแบบให้เลือดเพิ่มไวๆวะ
จัดว่าเด็ด
กดฮิวไงกดฮิว
กด กดทิวเหรอ
ใช้ทูมันนี่ไอเทมอ่ะมันจะมีซ้ายบน
ไม่มีไง
<laughs> เป็นรูปหัวใจ
ไม่เอาดีกว่า
ของผมมันไม่มีหน้านั้น โอเคทิ้งทิ้ง
มา โอ้ยเหลือสี่สิบกล่องไม่ไม่ค่อยได้เลย
เอ๊ะ
อืม
โอ้โหองคลักแมวแม่งทำอะไรได้แล้วเนี่ย
วางเรียงกันเลยครับ ปึ๊บ
โอ้โห โอ้โห
ปึ๊บอืม
หน้าแท่ง
โอ้โห part นี้ part แย่สุดแล้วปะวะ
ปับปับปับโอ้โหล่วง
โอ้ดวงไม่ค่อยมาได้เลยชุดเกราะ
ชาติที่แล้วได้โคตรเยอะ
โอ้ part นี้ไม่ค่อยได้เลยเลยโอ้โหสามสี่
นั่นดิ เซนโตริกิปึ๊บ
แม่งไม่ได้เลยจริงเลยเหรอ โอ้ได้แล้ว
เอ๊ะ
โอเค
เสียงเฉียวหลังเลย
แต่ขอพีระมิดสักอันพอแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีตีครับตีตีตี
พีระมิดสักอันนึงอะพอภูมิใจเลย
อือ
ไหนอะพีระมิด
อือ อือโอเคไปครับ
อย่ามันยังไม่มาง่ายหรอกเว้ย
เดี๋ยวของคืนกันเอาตายโอ้โหผี
มาเว้ยอะไรเพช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 ร อุ้ย
แม่งเอ๋ยผีครับ
มาเพชรก็มาแต่ขอไข่มังกรต้องสองอันน่ะ
พีฟูก่อนโอเค
โอ้โห
รวย
ไม่ค่อยได้อะไรเลย
มา
ปึ๊บ
เพราะรีบเปิดหรือเปล่า
แล้ว
เปิดช้าสุดได้โคตรเยอะ
ปึ๊บ
ไม่น่าจะเกี่ยวแหละอุ้ยนี่คือทีโยนเหรียญเลย
โอเค
เดี๋ยว
ครับ
มาแล้วอันนึงครับ
เลือกสายครับโอเคแล้วก็เอา
กฎการโยนเหรียญก็คืออย่าอย่าเพิ่งกด
ตีแกะแกะเอื้อเรียบร้อย
เอ้าบ๊อบน้อย <laughs> บ๊อบน้อยเบบี้บ๊อบ
อุ้ยของ
ไหนบ๊อบมีบ๊อบน้อยด้วยเหรอ
เนี่ยดูสิมาดูดูทีวีมา
อู้อู้
นะไหนวะนะไม่ทีพีกดซูมดูอาหาย
จัดว่าเด็ดครับ
ค่าแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไง
โอ้ยเกือบซวยแม่งไม่นะเฮ้ย
เราเรามันสายซุ่มครับสายเงียบ
อย่าอุ้ยอย่าดิอุ้ยฟิวแล้วของ
เนี่ยแหละบ๊อบน้อย
อุ้ยอีกกล้องหนึ่ง
ผมหายไปไหน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาหรอก
เฮ้ยจ้ะโอ้บ๊อบบ๊อบ
ไม่เอาบ้าเลยทีพีมันทำไมครับคุณโกงอยู่แล้วว่าครับทีพีไม่เหรอหายเลยเอาอยู่นู่นเจอแล้ว
ไปแล้ว
ไหนกดอยู่ตรงไหน
อุ้ยพีระมิดพีระมิด
เห็นไหม
เฮ้ย
ไม่เอาไม่โดไม่โดไม่โด
อย่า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 
อ่า
เป็นคนดีไอ้ผานี่เป็นคนดีโอ
เดี๋ยวโดนด่านะโดนด่านะ
เฮ้ย แล่แล้ว
ไฮโดก็สามารถด่าได้เลยครับพูดเลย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 
<laughs> ยับยับ
มากดไปเสียงอะไรวะ
ป๊อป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 
หึ
ตกใจยึดปากเอาโฮมา
โอ้ยเรียบร้อยตก
ปากกาโฮบินได้
เฮ้ยเดี๋ยวเรามีเรามีเรามีไอ้นี่
แล้ว เฮ้ยถ้าตะวันตกเราโดได้ปะวะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอา
เอออย่า อย่า
ไม่เอาไม่ชั่วร้ายอะพะเนี่ย
ไม่นะ
เอาเอาเอา
โอเค
โอ้โห แล้วเปิดครับอีกยี่สิบสี่กล่องไว้ผมจะเสร็จแล้วนะเว้ยทุกคนแม่งช้า
เฮ้ยไก่
เหลือแปดกล่อง
เอาเหรอ
กล่องธรรมดา
กล่องดีหมดแล้วเหรอ
<laughs> เร็วแล้ววะ
กล่องดีหมดแล้วเหรอ
โง่ของดีแล้วอะ
โอ้
เริ่มรวยแล้วเริ่มรวยแล้วโอ้เบ็ด
โอเคไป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 พีระมิดครับ
เบ็ด อ๋อเบ็ด
ปึ๊บเอาของมาอู้
อ๋อฮอเปิดแล้วโอ้โหเดี๋ยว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 
เอาตก
โอ้
อือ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 
โอ้เปิด
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
เฮ้อเกือบตกครับ
มีมีอะไรมีอะไรที่แลกไอ้ที่บ้าน
โอเค
lucky potion ได้ปะ มีปะ
มีมีมี
ไม่นะ
เจอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิตช์
ตัวอยู่
<laughs> ลืมสวิตช์ครับ
เดี๋ยวค่อยไปแลกเด้อเพชรผมน่าจะมีเยอะโอ้โหมีเยอะอยู่
เอ้าไม่มีสวิตช์เฉย
หรือว่าฟิลแรกฟิลแรกให้หน่อยดิที่เกียจเดินไปอ่ะ
มีแค่สามสิบเจ็ดอันเอง
เออ
เอาเหรอ เดี๋ยวให้คืนไงโอ้โหผมแบบเฮ้ยบอกร่ำรวยแล้วพันเนี่ยหลังๆมันเริ่มได้ดีว่ะ
ปึ๊บ ร่ำรวย
อ๋ออันนี้ได้แล้วนะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยไข่มังกรไข่มังกร
โอเค
โอ้โหเคแล้ว โอ้โหได้หัวอะไรวะเนี่ย
อ่า
โอ้
เฮ้ย
ช่วงนี้รู้สึก
มา
lucky potion lucky potion
ไม่สบายครับเฮืออาจจะมีเสียงไอเข้าไมค์หน่อยก็ได้ขอโทษด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้โหทำไม ไม่อยากได้อย่างนั้นบ้างอ่ะ
เอาที่ขุดอีกแล้ว
อุ้ยโอ้โหของ
เฮ้ยอะไร
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ ขอที่โยนเหรียญสักสิบอันพอเนี่ย
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สิบอันโห
ภูมิใจเลย สิบคูณโอ้ยเดี๋ยววางภาพแม่ง ส่วนถ้าผมลืมอันไหนไปข้อคอมเมนต์ไว้ครับน้องๆทั้งหลายไป คือบางครั้งก็ลืม
โอ้โห
เป็นไร
ระเบิด
ระเบิดโอ้โห
เป็นไรเอาแล้วบ้าง
ลาก่อยไป
โอเคปึ๊บเลือกสาย
ครับคิวเดี๋ยว ไฟสุดแล้วไป
เอ้ยอย่า
เลือกโลกไปเพราะว่าเลือกผมเยอะแต่นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 นะจ๊ะ
ครั้งนี้ไม่
ใจ
เอือตายอ่ะนี่ตายอ่ะ
ค่อยตาย
โอ้โห
ตัวอะไรอะ
ไอตัวเหลืองอะ
แซดเจอร์
โอ้โหไอเหลืองไอเหลืองเหลืองเหลือง
ตัวเหลืองไหน
เอาตาย เนี่ยไอตัวเนี้ย
ไอเหลืองหน้าบ้านไงแม่งเอ้ย
โอ้โอ้โอ้พิษฟู
อ้ายมาครับ
โปเตโต
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อะไรเอ้าไม่มี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถอดชุดก่อนดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยใครเอ
กด speed ให้หน่อยกด
เกือบ
อไป
speed ให้หน่อย
เกือบ
แล้วไปแล้วเหลือกล่องไม่รู้กล่องอะไรกล่องอะไร
ก็เอา
โอ้ย
เอ้า
วิ่งมาพร้อมกันเลย
เนื้อ
เนื้อไอ้ใครสปีดเท่าไหร่วะ
เนื้อ
เออมิสเตอร์เรนโบว์
แกะแกะหลากสี
ไง
หลบหลบหลบโอ้ยา
โอ้โห
โอ้ยโอ้โหแล้วใครโอ้โหมันมาตรงนี้ได้ไงวะ
อ๋ออ๋อ โอ้โห
เย่
เห็นแป๊บเฮ้ยห้ากล่องแล้วนะเฮ้ยฟิลเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ยตะนู
เหลือแต่ลัคกี้บวกอะ
มา
เมื่อกี้บวก
ไม่น่าเชื่อพันนี้
โอ้ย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 
ฟิลเสร็จไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสามกล่องผมหมดเกลี้ยงโอ้โหรวย
โอ้ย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 ใจเย็นพิษพิษครับพิษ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 
ได้ไปสามรอบสี่รอบแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ
ใครมา
กู้อะ
เอเมอรัล
โอ้ ไอไอตัวเนี้ย
อ๋อไอ้นี่อีกแล้ว
เดี๋ยวหาตัวมันก่อนไอเนี่ยเนี่ยที่ชาโดว์อ่ะเงาแม่ง
ตัวอะไร ชาโด
อ๋อ
เกรียนเว้ย
เงามันมองไม่เห็นหรอก
พิษฟู
ถ้าตีมันโดนมันจะเห็นแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไอ้กล่องนึงอ่ะไปเปิดใกล้ด้วย
โอเค
จิ๊บ
ขุดครับ
โอ้ ไปเอ๊ะผมครบแล้วนะทุกคนไปแล้ว
ปึ๊บ เฮ้ยกล่องดีหมดแล้วเหรอ
นะเฮ้ยพีระมิดพีระมิด
เฮ้ยยะ
ไหนวะ เฮ้ยใครหายนี่เลยดิไอตัวที่แรกไอ้ lucky potion ได้หาหน่อย
อยู่ตรงนู้นอ่ะข้างข้างขวา
เฮ้ยอะไรอะโปเตโต้
ขวาเหรอไหนวะหาให้ดูหน่อยดิ ไหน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 
โอ้โหเมื่อกี้พุ่ง
ไหนวะ <laughs> อยู่ตรงไหนอะ
อ่าทิ้ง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 
เดี๋ยวไล่หาดีกว่าตรงนี้น่าจะไม่มี
โอเคครับทิ้งโอ้
ตรงไหนวะ
โคตรดงขยะ
อยู่ตรงพีระมิดเนี่ยขวาไหนฟิลขวาไหนขวานู่นเหรอ
ไม่ใช่ไปทางขวาออกมาจากโคโลเซียมแล้วไปทางขวา
อ่า โอเค เหลืออีกหนึ่งปึ๊บ
โคลอสเซียมใช่ไหมไปทางขวาก็ฝั่งนี้ดิ
ซ้ายโอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะ
อ๋อแต่ไกลมากเลยไอ้ที่มันอยู่ข้างบนปะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ปับปับปับ
นี่นี่ไงนี่ไงมานี่มาพีระมิดมาพีระมิด
นู่นปะนู่นปะนู่นปะ
อ๋อ
ไหนวะ นี่ไงจะพีระมิดแล้ว
เปิดได้เมื่อกี้นะอยู่ในนั้นนะ
ปึ๊บ
เอ็น พี ซี อะ
โอเคเดี๋ยวแรกก่อน
โอ้โห
lucky potion อันนึงก็น่าจะสู้ ก็อด เอเนลไหว
โอเคเลือกสายครับ
อ่ะ อ๋อ
ปึ๊บโอเค
โอเคได้แล้วเว้ย
แล้วกล่องดีครับ
ใช้ต้องสิบสามอันนะ
ไง
สิบสามเลยเหรอ
ไปแล้วใช่สิบสามเอ้ยคุ้มอยู่นะ
สิบอันไม่ใช่
สิบสามสิบสาม กลับแล้วเนอะ
อ่า
ตอนแรกมันสิบนะ
โอ้เวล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 
ใช่เหรอ
เออ
เวลเวล
นี่ไงดูดิ
ตัวนั้นมันสิบ เอ๊ะหรือว่าสิบ
ฮะ
อ่าอิ่ม
สาม
ใช่เหรอ โอ้ยดีมาก
หรือจำผิดกับอันลักกี้
อะไรกี่
อัน lucky ผมมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวปาใส่เอเนล
ไอ้ไข่
ไปแล้ว เดี๋ยวพานี้ต้องแลกไวๆเว้ยเราจะได้ชนะคนอื่นเขาแล้วเราก็กดรีของพอเราแลกเสร็จอ่ะมา
ไง ไอ้ยะขี่ม้า
อืม
แผนการอันชั่ว
<laughs> อย่าเสียเวลาครับ
เอาของใส่กล่องแล้วเลยกดรี
ร้าย
เฮ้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 
ใช่กดกดรีเดี๋ยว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 ตรงไหนดีวะ
เอ้ยไข่อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่ครับไก่ เอื้อ โอเคขุดปึ๊บโอ้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครบแล้วก็
อ่า
โอ้ โอเค
เดี๋ยวทอง
อ่ะโอ้โหของโคตรน้อยเลยครับจังหวะนี้ ทิ้งไป
เฮ้ยบล็อกได้ดีกว่าใช่ไหม
เอ๊ะในนี้
ปึ๊บ
บล็อกดีกว่าเหมือนเดิมอะ
โอเคบล็อกดีกว่าเหมือนเดิมเดี๋ยวเก็บของไม่จำเป็นก่อนเลย
ปึ๊บ โอ้โห
ใครเป็นอย่างอยู่ดี <laughs> อยู่ดีเห็นตัวแตกตุ้ม
ตูม
โอ้โห
อ่ะให้มันโอ้โหโอ้หาแล้ว <laughs> ช่างมันนะครับ
อ่าอันนี้
โอ้พันนี้
โอสลัก
ถ้ามี looting จะดีมากครับเผื่อได้ของดี
รวยแล้วเว้ย รวยแล้วแต่สู้คนอื่นไม่ได้อยู่ดี <laughs> ไม่พอ
อู้เดี๋ยวโผเก็บไว้
ไม่แลกได้อีกวะเนี่ยเฮ้ยไอ้รูปภาพนี่มันแลกได้ด้วยวะผมเพิ่งรู้
ได้ได้ได้
เอ้าไม่ทันละ
ไม่ทันคือมีน้องคอมเมนต์มาแต่ก็คือผมไม่รู้เหมือนกันนะผู้ยิ่งมองเห็น
อ่ะ
ตอนแรกคิดว่าแลกไม่ได้วะ
อู้เวล โอเค
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เวลครับ เวล
โอ้อีกแล้ว
นี่ผมได้เยอะกว่า
วันนี้เวลยี่สิบเลยอะ
ได้เยอะกว่าคราวที่แล้วอีกอะ
งอ
เออออฟซิ
ของผมหมดแล้วนะ หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกล่องหนึ่งมันได้ไอ้นี่เยอะจัง
ได้อะไรอ่ะ
ไอ้ที่ให้เปิดเพิ่มอีกสี่อัน
อ่ะ อ๋อ
เปิดเพิ่มสี่อันอะไรวะ
เฮ้ยพีระมิดโอ้พีระมิดอีกแล้ว
อ๋อ ไอ้ไอ้กล่องอ่ะ
เวโดดีไหมเนี่ย
มันมันไอ้นี่ปะวะมันแฮกปะ
เออ
มันแฮกปะ
เออ ฟิลมันแฮก เอาพี่ของตกเนี่ย
แฮกปะเนี่ย
เอ่อดวงดีดวงดี
ไหนโอเคไม่เอาไม่เอาหมวกเนี่ย <laughs> มีหมวกเทพอยู่
อ๋อ
หมวกซิมบ้า
เฮ้ยเดี๋ยวไปแลกไอ้นี่ดีกว่าชุดชุดเกย์อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ชุดเกย์ ชุดเกย์ด้วยนะ
ชุดอะไร
ไอ้นั่นนะ
ใช่ชุดเกย์อ่ะชุดกระโปรงอ่ะกระโปรงกันเทพอ่ะนะ
ชุดกระโปรงอ่ะ เอาแลกของไม่ได้
อ๋อ
ยืนนี่นี่ขวาขวามือขวามือ
มึงบัก
มันอาจจะบังกันอยู่ไงเลยแลกไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้
โอ้
ฮะวัด
ทำไมมันดวงดีให้กล่องเปิดเพิ่มเยอะอย่าง
ไหนไหนไหน ถอยให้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 อะลองลองลองแลกลองแลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้
วัดเกิดเกิดอะไรขึ้นมา
ไอ้ยะ
เห็นไหมเอาของมาเดี๋ยวแลกให้มามามา
เออ มันจะดีเหรอ
จะดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยของอยู่ในตัวเลย
ได้กลับมาไม่ครบอะไรอย่างงี้ไงปื้ออื้อ
เฮ้ยเราไม่ใช่คนอย่างนั้นโอ้โหมองเราแบบคนชั่ว
ใช่สิเออ
เฮ้ยได้แล้วโอเคไม่ไม่ไม่เกรงใจ
เฮ้ย
โอ้โหดีนะที่กลับมาคุด
แม่งเอ้ยอดเลยโอ้โหเซ็งเลย <laughs> อดเลยว่าจะโดนเลย
เอ้าของตก โอเค
แล้วแลกแล้วเว้ยเขาเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวมีคนโลเกียป่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ามีด้วย
มีมี
จัดไปเดี๋ยวแลกฮาคีสักสามอัน
โอเค
เอาเผื่อไว้
แต่ไม่น่าจะได้ใช้นะมันไม่เอเนลไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เว้ยทำไมแมวแม่งไม่อะไรเนี่ย
ตามจริงมันโหดนะถ้ามันไม่เจอลูฟี่
ฝังกล่อง ใช่
อืม
<laughs>
ไม่น่ามาเจอตัวแพ้ทางอ่ะครับ
แต่ก็เก่งอยู่
ใช่แล้วอุตส่าห์ใช้ฮาคิสังเกตเดี๋ยวมันโทราเว้ย
อ่า
อืม
โอ้ได้ซื้อนะเลยผลแรก จัดไป
โอ้โหของ
โอ้ยโอ้ยแมวแมวแมวแม่งโคตรบังกล่อง
ซึนาโยชิอะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ฮะซึนาโยจิ อะไรวะเริ่มงง
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้นั่นนะดีบอล
นี่ไงไม่เคยดูไง
รีบอร์นเนี่ย ซาวดะซึนาโยชิจำ
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยระวัง
ได้แล้ว
โอ้
ระวัง
ย
<laughs> โอ้เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยพีทฟูโอเค
พิทูมาเฉยอ่ะงงเลย มาเดี๋ยวพาร์ทนี้
อ่า
เออได้ของเยอะ
จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด
เอาเอา
เหมือนเดิม
ให้ได้เลย
มืดมืด
เดี๋ยวเอเนลจะโดนเราตบไว้สามคนโอ้โหแม่งแบบเท่าเทียมมากอ่ะ
<laughs>
มันหนึ่งตัวโอ้โหสู้กับเราสามคน
เก็บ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  เก็บแลกชุดชุดเกย์
กดการเอาเปรียบนะครับ เฮ้ยแต่มันเลือดตั้งหมื่นหนึ่งอะเราเลือดเท่าไหร่สองร้อยเอง
เออ
ใช่คนละสองร้อย
สบาย
เฮ้ยแต่เราแม่งมี lucky potion กันทุกคนเลยเว้ยโอ้โหไม่น่ารอด
ผมไม่มีไงผมไม่มีไง
อ้าว
อ่าไม่มีอ่ะ
เนี่ยผมมียาดีอ่ะเอายาวินวอล์กแปดนาทีเอา
อ่ามีวอล์ก เอาจริงเหรอ
กินเลย
จริงเหรอใช่เหรอวะ
ใช่ดิ
หึ
ใช่เหรอ
ใช
<laughs> จะวินวอล์กบ้าอะไร
่ ใช่สิโอ
จริงเหรอ้
ไม่เชื่อ
ไม่
ยาอะไร
ใจผมเลย
เชื่อครับไม่เชื่อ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 
เชื่อใจกันหน่อยสิ
เดี๋ยว อ่ามาแลกกางเกงกระโปรงเกย์นี่หว่าโหชุดเกย์ไม่ใครใครมันจัดเซตอย่างนี้วะ
โอเคเอาโยรุครับ ดาบของมีฮอก
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยว
มันดีนะดีนะกันดี
ไม่ดีไม่ดี
โอ้โห ถึงดีก็ดีแต่มันไม่มีความหล่อเหลาเลย
ไม่ดี เออ
เออ
ไหนลืมดาบอ่ะลืมดาบลืมดาบดาบอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเก็บฮาคิปึ๊บปึ๊บ
เออมันได้เยอะอีกแล้วอะ
หืม
บวกดาบแป๊บครับ
ไหนอะ
เออดูท่าเหมือนจะได้เยอะอีกแล้ว
ช้าฟิวช้าโอ้โหได้ว่าก็เจ็ดเองออฟดาบเลย
เอ่อเอานี้ โอ้โห sharpness สอง
ขนาดเปิดเร็วนะ <laughs> ยังจะได้กล่องมาเพิ่มแล้วมาเปิดต่อ
ปั๊บ knockback เอานี้แล้วกันครับ
ง่ายๆครับฟิวแม่งแฮกไม่มาโอ้แบบบางบางอาจมาก
ฟิลแม่งแฮก
โปรแกรมอะไรเนี่ยแฮกลักกี้
โปรแกรม แฮก
โปรแกรมแฮก lucky
ลักกี้แฮก
เออ <laughs> lucky hack
รู้จักเปล่า
อ๋อ
<laughs> ใช่เหรอ
เดี๋ยวคุณโอเปจะมาแล้วณบัดนี้
เฮ้ย แลกไม่ได้โอเค
แน่ใจ
ได้ละ
โอ้โหประสบการณ์การเปิด
อ่ะ
ได้โอเปเกือบทุก part
แล้ว
โหระดับนี้ โอ้โห
ใช่
part แรกได้ไหม part แรก
นี่ไงดู ดูในมือไปดูในมือนี่นี่หันมาหันมาไว้หันมา
ไหนมองไม่เห็นโยนมาให้หน่อย
ได้ของอยู่แป๊บหนึ่ง
หันมาเนี่ยหันมาดิ
ไหน
ก็ ก็จะก็ดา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 
เอ้ยจ้า
นี่ฟิลมาดูนี่หันมาหันมาหันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ช้า
โอเคครับโอ้โห
มันเยอะอะ
ได้ผลเนี่ย
มีแอมเมอรัลหนึ่งเม็ดไหมแอมเมอรัลหนึ่งเม็ด
เก็บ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 
มูลล่อหนึ่งเม็ดเหรอใช้ไปแล้วอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเอายามี
มาเปิด
เนี่ยถ้ามีว่า
หนึ่งอันแล้วกันครับ
เว้ย
จะให้สักกอง
นะ แล้วก็เอาเอ่ม
ใช่เหรอไม่เอาอ่ะ โอ้ยฟิลช้าต้องแบบจ่ายสวยมา
กล่องนี้มาครับกล่อง
เออ
สิบกองไป
ทองแดงเออ
โอ้โหสิบกล่อง
สิบกล่อง
ขำๆไปสิบกองเร็ว มาแล้วเว้ย
เดี๋ยว
เครือ
โอเค
อือ
อ่ะเดี๋ยวให้แน่ๆคนละสองกอง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย
เยี่ยมโอ้โหอย่างนี้
ไอผลบอมบอมอะไรนี่ผมว่าโหดนะ
จะไม่ขโมยแล้วถ้าฟิลให้อย่างนี้นะถ้าฟิลไม่ให้ก็ขโมยเอาครับ <laughs> อย่างชั่วรู้สึกชั่วไงไม่รู้อ่ะ
เออ
เฮ้ยตะวันทำไมเงียบวะ
สุ่มสุ่มอยู่
ไม่
อืม
ซุ่มได้ของดีแน่เลย
สุ่มสุ่ม ไม่มี เอ้าแมว
มาตะวันดูดูนี่ตะวันดูนี่นะ
เออฆ่ามัน
ไม่ต้องแลกด้วยโอ้โหแต่มันไม่คุ้มเลย
โอ้
เออเออ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนมันเต็ม
อะไรอ่ะ
ไหน โอ้โห มีเต็มด้วยนะ
มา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 
มีเต็มด้วยนะเอาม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 า
มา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 ขอขอ
เอาไปแบ่งกัน
โอเคโอเค
คนละสองกอง
แบ่งเอ้ยหลบดิตะวันขอบ้างไม่ได้เลยอะตะ
โอเค อ่ะ
<laughs> มันเอาไปคนเดียว
วัน
อ่
เลย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้เลยปะวะไม่ได้อะเอามาแบ่งแบ่งแบ่งมาแบ่งมา
า ไงเอ้ยเฮ้ยเยอะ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 ไปเยอะไป
เฮ้ยไม่ได้สักอันมาโยนมาโยนมา เอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดกองหมดกองหมดกอง
เอ้ยตะวันเอาไป
อืมดูท่าจะได้อีกคนละกองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเอาไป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 
มามา เอาเลยเว้ยโอ้โหรวย
แลกเยอะก็เท่านั้นแหละ ใช้ไม่หมดอยู่ดี
เออเปิดไม่หมด
ใช่ใช้หมดเลยเฮ้ยแต่เราต้องเอาโอเปให้ได้ไง
อ๋อ
โอ้โหเดี๋ยวแลกคีย์แม่งสักสิบคีย์เลย
อย่าได้กุลาไม่ก็ผลกูมุกูมุก็ได้
เอาป่ะกูล้างให้ป่ะ
อย่าได้กูมุอ่ะ
จะเอาป่ะ
เอออ่ะอีกคนละกองไป
อ่าอ่าอ่านี่มัน
โอ้โหใจปั้มไม่มา
ป่าฟิล ป่าฟิล
เฮ้ยป่าฟูใจปั้ม
เต็มตัวยิ่งกว่าพาร์ทที่แล้วอีกเอาเอาเอาคนละสองกองโอ้โห
สองกองเลยผมมันเด้งเข้าตัวนี้หมดเลยอะ
เออเมื่อกี้เห็นเดินเข้าไปกดย่อเลยนะ
โทษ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 
ฟิลมันใช้โปรแกรมแฮกแฮกลักกี้บ็อก
ใช่นะครับน้องๆคอมเมนต์มาแล้วเว้ย
เฮ้ยยังไม่ได้แลกไข่มังกรเลยนะ
<laughs>
โอ้โหแม่งจะรวยไปไหนวะ
ก่อนเปิดคลิปนี่แบบ
บ้านขายขี้เหรอ
โชคโชคคูณร้อยอะไรเงี้ย
วันไข่ขี้
โอเค
บ้านพี่ฟิวทำเองครับ
แลกยามีมาสักหน่อยให้เหรียญมันหาย
เค
เห็นไหม
เยอะ
เค มาสักหน่อยเลยนะ
เดี๋ยวดิ โอ้ต้องโอเปะให้ได้
อยากได้โกมูอ่ะ
นี่แต่ไม่อยากใช้โอเปะแล้วอ่ะเอาโกมูแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวผมแลกกล่องเงินด้วย
อ่า
ไม่ใช่กล่องเงินกล่องทองแดง
ทองแดงดิ
มาโกมูจงมาเดี๋ยววันนี้ใช้โกมูสู้กับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเปะมาสองในกล่องที่
ของเอเนล
เค
สอง
ใช่เหรอมาแล้ว
ใช่
โอเปะมาแล้วเว้ย
ปึ๊บปึ๊บ
มาวันนี้โอเปะ
โอ้โห
ใช่ไหม
ผลในตำนาน
เฮ้ยมาเนมาแทนอ่ะ
ครั้งนี้ครั้งนี้เพิ่งได้โอ้โห
ของผมเต็มแล้วอ่ะมีใครบริจาคเพิ่มไหม
เฮ้ยผลอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของเต็มจะรับบริจาค
โอลิโอลิ
ใช่ไงจะได้แบบเปิดให้ฟูลแบบนี้
อ่ะ
โอกุระ
เค
กุล่า ไม่เอาอ่ะมันไม่โหดเกิน
มันไม่โหดเกินเลยนะ
มันไม่หด
สำหรับเอเนลเอเนลมันต้องเจอผลโกมุเท่านั้นไม่ถึงจะแพ้
เอเนล โก
โอ้
มันหาไม่เจอเลยเนี่ยกูมุกูมุเออกูกูมุ
กูมุใครอะ โอ้โหแม่งเจอ
กุระสองผลกุระสองผล
เค นี่ไงฟิลไงแฮกไง
ไปแล้ว โอเคผมแลกครบแล้วด้วย
โอเค
นะครบแล้วเอากล่อง
ยังไม่ได้โกมูเลย
เฮ้ย
ทองไป
อ่ะ
ฟิลไอฟิลแรกนี่เลยเดี๋ยวฟิลฟิลฟิล
สักกล่อง แอปเปิล
ไอเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ ไอเนี้ยไอเนี้ยเนี่ยอะไร
แอปเปิลนะ
อ่าเดี๋ยวเรากิน
วะแอปเปิลแอปเปิลหกสี่ได้เท่าไหร่ มา
ยามิกับอ่า
ร่ำรวยโอเค เยี่ยมไหมผมไปรอเลยนะ
ผลเอ่ม
<laughs> ได้แล้วไปเลย
จะกินอะไรดีวะกุลากับนี่ดีกว่าวะ
ผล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 
อ่า
ยามิกับกุลาโอ้โหสองคนในหนึ่งอัน
โอเคเดี๋ยวเรากิน
เฮ้ยใครใครแบบร่ำรวยแลกให้นี่หน่อยดิ
แลกแลกอะไรครับ
ทวนทวนหนวดขาวอ่ะขาดขาดอีกขาดอีกสิบอ่ะ
ใครรวย
นี่เลยป่าฟิลจัดไป
เปล่าฟิวแลกให้หน่อยดิอันนึงทวนหนวดขาวทวนหนวดขาว
ทวนหน่อยเขา
มันขาวไม่เอาดาบมีฮอกอ่ะ
จริง มีเอา
เหงาไม่เท่
เราต้อง หล่อเหลาใช่มันต้องเท่
เออ
อ่ะอยู่ไหนอะอยู่ไหน
ดิวะ นี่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 โอ้โหแล้วแม่งไม่มีเวลอีก <laughs> ไปเอ็นสักเอ็นชาร์จ
ไม่เอา
โอเคเดี๋ยวเราแลกอีกสักสัก
หนึ่งจะได้ปะวะช่าง
เออไม่มีเวล
สัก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 หน่อยนะครับ
ไม่มีหนึ่งเลยปะมีปะ
ปึ๊บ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 
ไม่มี
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีแต่อันเทพไม่เป็นไร
เราจะรอดูว่าจะได้โกมูไหมครับเฮ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวไงเคลือบยังไงมันก็แรง แรงโคตรอยู่ดีเพราะว่า
โอเคดีนะยังไม่ได้กินผลอื่น
มันก็ได้แค่ห้าสิบปะ
ได้แล้วโกมูโกมู
คนที่เรารอ
ได้แค่ห้าสิบ
ไง
เอาเว้ยอ่ะเฟลนี่ไปกินไปให้ให้ให้
โอเคครับ
ขนมขนมอร่อย
อะไรอ่ะ
มายามีครับ
ขนมอะไร
มา
ยามีกับกุระนะครับอ่าแล้วมีคนบอกแล้วยังมีคนหลงเชื่ออีกว่ากินสองคนไม่ตายนะครับยกเว้นกินยามีนะโอ้โหแม่งมีคนหลงเชื่อเลย
<laughs> มาแล้วบอก
ไปพร้อมยัง
ไอ้ยกุ
ตรง
ปะตะวัน
ละสามผลกุละสามผล
เค
ไปปะปะ
เค ฟิลมันฟิลมันโปร
ตะวันปะ
อ่าอ่าเป่ายิงจูบกันให้หนึ่งผลนะ
อย่าไปยุ่งกับมันไปแล้ว
ไม่เอาได้แล้วเอาโกมูมาแล้วไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ ได้แล้ว ได้แล้วอ่ะพอดีร่ำรวยจริง
ได้แล้วไปเลย
ใช่ไปไปไป
ได้แล้วก็ชิ่งดิวะ อ่าเดี๋ยวได้จัดของดีๆก่อนนะตะวัน
โอเค
let's go
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ลืมไอ้นั่นหกรูปแบบ
ตามมาตามมา หกรูปแบบอ่ะเอาเหรอ
ปึ๊บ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 เอาสิ
เอาคีย์ไม่พออีก
เราไม่ใช้เลย
เอาไว้วิ่งไงพี่
เราไม่ใช้สังเกตนะเว้ยสังเกตนั่งพอโลเกียเลย ไปแล้วไปแล้วไม่
มาแล้ว เออ
ต้องได้ไข่มังกรแล้ว
รอป่าฟิวแล้วเอ้ยเอาจริงเหรอ
นี่นะครับคือเอเนลยังดิใจเย็นๆ
เอเนล
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวดิ
ถืออะไรด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่างเท่เลยเอเนลว่าไงโอ้ยเอาเลยเหรอ
อุ้ยลั่นขอโทษไปแล้ว
โอ้
เอ้า
โอ้
เอาแล้วเลยเอาเลยเหรอเอาแล้ว
ไม่รอ โอ้กุล่าสี่ผลเอ้า
โอ้
เออ
กุลาสี่ผล
ไปแล้วเปิดไฟแล้ว ตีกันแล้ว
เค
ไม่ยอม
นี่มันฟิลกุลักสี่ผล
ฟิวเอ๋ย ฟิวกูรับสี่ผลเอาตีหมดเลยเออเอาแล้ว
เนี่ยตีเออเฮือเฮือ เออเออ
เอาแล้ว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 
เออลืมอย่างหนึ่งลืมแลกกล่อง
โอ้ยเอเนลตีช้าน่ะเออ
เออ เออเอ้ยเอ้ยโนติช้ามาแต่ก็คือ
เออ เออ
ไม่มันไม่โหดจัง
<laughs>
ไม่สมอยู่สมอยู่ใช้ได้ใช้ได้
ได้อยู่
ได้ได้อยู่ฝาฟิวอดแล้วครับเราจะจัดการให้นะเว้ย
อืมอืมอืม
นะ
เออเออก็คือก็คือ
ตีครับโอ้ยแมปแมปแมป
เฮ้ยตีมันออกมาเอามันออกมาเอามันออกมาเฮ้ยท่าดูดดีป่ะ
เออ
ตอนนั้นท่าดูดป่ะมีใช้ท่าดูดกันป่ะ
ปึ๊บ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 โอ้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 
ไม่รู้
ใช้ไม่เป็นหรอเดี๋ยว
โอ้ยแรงอยู่เนี่ยแรงอยู่เนี่ย
ใช่ห้าสิบเหมือนกันป่ะเห็นนะเฮ้ยผมแค่สี่สิบ
ใช่ครับ
กำลังไปกำลังไป
ปึ๊บฟิวมาเร็วๆสิ
ทันแล้วนี่ไงห้าสิบห้าสิบเว้ยโอ้โหโอ้โห
เออ อ๋อ อ๋ออ๋อรูมโอเค
โอ้ยโอ้ยลุมใคร ลุมลุมเท่ลุมเท่
นี่มันฟิลนักรูมโอ้โอ้เพื่อนตี ตีครับตี
ไหนแล้ว
แล้วโอ้โห
ตีปั๊บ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 อ๋อ
จงหายไป เอเนลเอ๋ยอืมอืม
เออเออเออ
แรง
เคาน์เตอร์ช็อคไม่เคาน์เตอร์ช็อค
เอาเธอซอก
โอ้โหโอ้โห เริ่มมัวแล้วมัวแล้ว
นี่ครับ ปืนกลยางยืดเออเอา
โอ้ยติดติดลุม
เอาเอาติดติด
เอา
ลุมใคร
ติดเอาผิด
ติดติด
ลุมใคร
ผิด
ติดติด
ลุมลุมใคร
ผิดตะวันขึ้นมาตะวันขึ้นมา
ติดติด เดี๋ยวมืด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 
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอเนลเอเนลไม่เอาเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อมืดมืดมืดเอเนลอยู่ไหน
เอาเหรอเอาเหรอเอเนล
นี่นี่
โอ้เวียนหัว
เห็นไหม
โอ้ยโอ้ โอ้
โอ้มองท้องฟ้าอ่า
โอ้ เอเนลเอ๋ย
โอ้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 
มากูมา
โอ้โหบัฟ
เฮ้ยเขาห้าสิบเลยมาเว้ยเขาเนี่ยรัวๆอืออือ
เออปืนกลยางยืด
อืออือ
นี่ พิทอลครับกระสุนพิทอล
ลัคกี้โพชั่นลัคกี้โพชั่น
ไหนวะ
แล้วก็เกียร์สองวิ่งเร็วครับปึ๊บ
มาดี เฮ้ยผมใช้แค่ธรรมดาก็ไหวว่ะเขาเนี่ย
เกียร์สามปั๊บ เอ้ามันล่วงมาแล้ว
เอเนลนะเฮ้ยเอาฟิวฟิวดูดมาฟิวดูดมาใช้ท่านั้นดิดูดมาก่อนเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวจม
ไอ้นั่นดิ ไอ้ท่านั้นดิ ท่านั้นดิ ไอ้ วางบล็อกอะเออนั่นแหละ
โอ้โหไม่ลงข้างล่างเลยทำไมวะ ต้องตีแบบสดเนาะ
นี่แหละ ปับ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 
โอ้โหโอ้โหแหละเออเออเออ
ขึ้นไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
เฮ้ยมันจะระเบิดอีกป่ะวะเอาเลย
เดี๋ยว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 ดึงมันมานี่ก่อนดึงมันนี่
ลง ลง
ตรงนี้แหละ
เพื่อ นี่แหละขั้นเทพดี
เออ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เอาเอาเอากระโดดสูงด้วย
ข้างบนนี่บนนี้โอ้
ไหนไหนไหน
ครับเออปืนกลยังยืด
เอเนลเอ๋ยเอ้ยเอ้ยใครได้ขึ้นไปข้างบนคนนึงดิแล้วดึงมันขึ้นไปอ่ะ
มัดปืนเจ็ต อ้าวไม่ใช่ปืนเจ็ตอ่ะ
มีปะ
ดึงไม่ได้
ไม่มีท่าสวยละเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันเอ่อ มัดปืนพกนะครับอ๋อเออ
ไม่มีท่าเว้ย โอ้โหนะ
ลืมท่าก็มา
ติดติดติดอะไรเนี่ย
อือ อือ
บอกให้ขึ้นไม่ขึ้นไม่เดี๋ยวตายแล้ว
อือ
เดี๋ยวโดนท่าสักหน่อย
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้โห
เอเนลเอเนลเอเนล
โดนท่าเพื่อนตัวเองเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ปับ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 
แล้วตีสดตีสด หัวโอ้
อ๋อ
ไอ้ล็อกตีมันออกมาตีมันออกมาเดี๋ยวจะ
ยเลย โอ้
ตีมันออกมา
ดึงขึ้นมา
เนี่ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยลบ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 
ขึ้นได้เลย
เออ
ลบลบเอเนลเอ๋ย
เอาเอาไปแล้ว
อือ เอ้าไปไหนแล้ววะโอเคขึ้นมาแล้วครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
แล้ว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 ไหนวะ
เอเนลมึน
โอเคกระโดดสูงครับลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน unlucky unlucky unlucky
เอเนล เอเนลเอเนลอันเกียร์เฮ้ยลบลบกันลบกันลบครับ โดนปะ
อ้าไม่โดน
ตอนโดน
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
เออเออ
ครับเออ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 
เออ ไงมัน
ปึ๊บปึ๊บ
เคาน์เตอร์ช็อค
สั่นไหวไม่เอาอ่ะเอาจริงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ๊บตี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 
เฮ้ยทำไมเป็นหลุมได้ไงวะมันทำลายขนาดนั้นเหรอ
ไอ้นี่ไงท่ากุลักกุลาครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อมันจะได้ขนาดนี้ครับ
โคตรแรงบ่องตรง
อืออืออือ
โอ้โอ้ เออ
งานต่อ
แล้วตายซะเอเร็ว
เกียร์สอง
ไป ไม่ตาย
แลกมาเยอะก็ได้ใช้แค่สองผล
ปืนกลยางยืดครับ อ่าแล้วก็
มาใช้เออว่ะใช้แค่สองคนแค่นั้นแหละไม่ผลโหดจริงท่าเนี้ยเราอ่ะ
ปืนพก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตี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 
อืออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนอะไรวะโดน
อ่า
โดนเพื่อนปะนี่
ตีครับตี
อือ
น่าจะ
นะครับเห็นเห็นครับ
อ้อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล่วงมันจะล่วงโดดมาก่อนโดดมาก่อนโดดก่อนโดดก่อนดิโดดก่อน
กูเกียร์สาม เกียร์สามโคตรแรงเอาเอาเอา
อู้
ไหนล่ะ
ไม่โอเคมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
นี่นี่นี่
โอ้
รอรัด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 
ขวาง ขวางขึ้นดาบขวางขึ้นดาบอืมอืม
เอาไปชน
อืม
โอ้โอ้โอ้
สี่ร้อยครับ ห้าร้อยห้าร้อยร้อยตายสักเอเนลเอ้ยเอาหาย
เอาหาย
ไม่หายไม่หาย
ใช่มันดูดเป็นนักดูดเหรอ
เออดู
อืออือ
แล้วมึงหลบหลบไปหลบไปเว้ยหนวดขาวมา
โอ้โอ้ ลัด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 ปั๊บเรียบร้อยอือ
ลาได้อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย ของเต็มเอ้ยได้กีตาร์มา
เฮ้ยได้โกโลโกโล
กีตาร์ ฮะไหนลองใช้ดิเป็นอะไรบ้างอ่ะ
งา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตายก่อน
เฮ้ยใครใครก็ได้เก็บรูมเลยดิเก็บรูมไหนเนาะ
ครับคิวครับโอเค
ไว้
เอื้อ
เออเก็บแล้ว
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกลับไป
ได้อะไรบ้างอ่ะ โอ้ได้เวลเก้า
เอ้า
โอ
พังหมด
เอ็ดเอ้ย
เคครับปึ๊บปึ๊บ
เลยอ่ะ
อ่ะให้ให้ให้กีตาร์ไว้
เอาไงวะ เดี๋ยวมีปุ่ม
แล้วก็เอาอ่า
ตั้งอะไรได้
เอาไปกีตาร์
นี่มาครับเรามา
ตั้งอะไรได้วะ
ใช้ผลนี้กันเถอะครับ
ดี
เฮ้ยพาร์ทนี้แบบเฮ้ย
เหมือนเพลงเพลง
ชิวๆเลยเนี่ย
ใช่นี่ไงเอเนลมันแบบ
มันมัน
ยุคก่อนไงมันไม่ใช่แบบสมัยนี้ไง
ใช่ไง โอ้โ
ชิ
อ่ะ
ห
วชิวยี่สิบหกนาที
<laughs> ได้อยู่
ที่หกเหรอวะ ใช้ได้อยู่ครับโอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวไปหาอะไรทำมันก่อน
เราต้อง พี วี พีกันก่อนดิ
กินผลปีศาจโชนโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหฟิวไม่เอาอ่ะ
มา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เวียไปครับปึ๊บไปบวกกันดีกว่า
เอาหัวเอาฟิวเอาเหรอเปล่าฟิว ฟิวใจปั้มเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ที่เราเขาบอกว่า
เออ
ฟิว
เอ้ยเอ้ย
เขาบอกให้ลุมฟิวเว้ยมีคนบอกให้ลุมฟิวอ่ะจำได้อยู่อ่ะอือเฮ้ยทำไมมันแค่สี่เหรอ
เอาดิเอาดิ เออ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 
อือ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 
เฮ้ยท่าอะไรเนี่ยเฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโดนแล้วตูโอ้
โอ๊ยโอ๊ยมืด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 
เอาติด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 
มืดเลยไงวะไงวะไงวะอือมืดเหมือนกันไงวะแล้วไงวะ
เออ เออ
แล้วไงอุ้ยมันโดนแล้วเดียวเอาแล้ว
เดี๋ยว
เอาแล้ว
มืด
นี่ไงถึงแล้วเจอแล้ว
ปับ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 
เอาตีไม่เข้าอ่ะตีไม่เข้าอ่ะ
เอาดิเอาดิ
เออตีไม่เข้าวะ
ทำไมตีไม่เข้าอ่ะ
งงอะดิงงอะดิ
ไม่ตีฟิวไม่เข้าวะงงเอาแล้ว เออ
ปับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
กินแป๊บ
เอาแล้ว
เออโอ้ยมืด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 
เอาติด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 
เออติดคู่เสร็จแน่ปล่อยแม่
ไม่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 
เอาแล้ว ไม่มีท่าเนี่ย
ไม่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 
ไอ้วะเดี๋ยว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 
มีเค้กช็อกโกแลตอ่ะเอาไปเค้ก
โอ้ย
นี่ละไปแล้ว
ช็อกโกแลต
เดี๋ยว
เป็นไงแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่าไงทุกคนนายอยู่ไหนกันนะเออ
ช่วยด้วย
ไอ้หนุ่มเป็นไง
แต่ตะวันเป็นไร
ตอนเป็นไรอ่ะ
มืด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 
ทำไมตีไม่เข้าอ่ะ
ไปดิไปดิไปดิ
ทำไมตีตะวันไม่เข้าอ่ะ
เอาโลเกียไง
ไอ้นี่ไง
อ่าผลอะไร
โอ้เหรอเฮ้ย
โกโลไง
ผมใช้ฮาคินะ
อ๋อโกโลโกโล
เอาดิเอาดิ
อ๋อกูรู้โลเกียฮะได้เว้ย
เอา
มีนมปะ บ๊ายบาย <laughs> ตะวันติดเว้ย
เออติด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 
ติดใช่ไหมเดี๋ยวผมขอคิวก่อนเว้ยทุกคน
เอาดิ อืออืออือ
เอาแล้วทับคิวก่อนครับเดี๋ยวกินแม่งผลดีๆก่อน
ไม่มีอะไรเลยโอ้ย
อะไรดีวะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ทำไม skill วันนี้มันเยอะจังวะ
เดี๋ยวแล้ว เทพ
ตะวันล่วงไปซะ
ไม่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 จะไม่ล่วง
อย่าขึ้นมาเดี๋ยวโอ้โหนั่นที่สิครับ
แล้ว ตายแน่
โอ้ <laughs> โคตรเกลียดเลย เออช่วยด้วย
ไหนใครจะช่วยอยู่ไหนวะ
โอ้โหมืดมืด
ไหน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 
โอเค
เออไปช่วย
ดีครับเราจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ลงมาซิลงมา
ใครเป็นไรอ่ะ เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
โอ้
ลงมา
ใครเป็นไรอ่ะ
จะบิน จะบินหนีก็ไม่ได้นะ
ลงมาซิ เอาเอารูปเลยเอาเลย
จะบินหนีก็ไม่ได้ด้วยนะ
เอาเอายังจะได้
รูมอะไร รูมอะไรอ่ะเราออกได้นะลูกนายนี่ไงโดนทับทับไปได้
อือ อือ ไม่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 เอ้ยติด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 
ไม่โดนหรอไม่โดน
อือ
แรงไว้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งแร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 งเลย
อือ เออ
เดี๋ยว
ปึ๊บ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 
อย่าพึ่งสิรู้จักกันไหมฮะ
เอ้ยติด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 
อ๋ออ๋อ
ติดมา
อ๋ออ๋อ
อืม
ขึ้นไม่ได้เนี่ยขึ้น
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
อืมเออเออ
เอาดิเอาดิ
เออเอาดิเอาดิโอ้โหเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเออเดี๋ยวเอาดิเอาดิเอาดิ
ปั๊บปั๊บ โอ้ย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 
เอาซ้ายซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ยสาย อือ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งแม่งสวนแม่งสวน
อ๋อเอา
โอเคครับ
เอ้าใครใช้ฮาเคีย
เออ โอ้
ใครใช้ฮาเคียผมเกตอะโอ้โหแม่งมา
ผมนี่แหละ
ตะวันแน่เลย
แล้วเขาเนี่ย